มังกรและพญานาค เมื่อเอ่ยชื่อมังกรมีใครบ้างล่ะคะที่จะไม่รู้จัก ยิ่งถ้าเป็นชาวจีนโบราณนะคะ จะนับถือมังกรว่าเป็นสัตว์ชั้นสูง มีความเก่งกาจอาถรรพ์และเป็นสัญลักษณ์ของความสูงศักดิ์ด้วยค่ะ โดยมังกรของจีนโบราณนั้นถือว่ามีความแตกต่างกับมังกรของชนชาติอื่นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ยุคที่มังกรมีบทบาทในวรรณคดีและศิลปะมากที่สุดก็เห็นจะเป็นสมัยกลาง คือราวๆพันกว่าปีมานี้เอง แต่ก็ไม่ใช่ว่ามังกรนั้นจะไม่เคยมีอยู่ในอดีตกาลเลยนะคะ มังกรดึกดำบรรพ์ที่สุดเห็นจะได้แก่พวกไดโนเสาร์บินได้ โดยต่อมามังกรก็พัฒนาขึ้น มีหุ่นอันเท่ระเบิด ผิดจากไดโนเสาร์มีปีกเยอะเลยค่ะ ก็อย่างเช่นมังกรของจีนไงล่ะคะ ที่มีความแตกต่างกับมังกรของชาติอื่น ชนิดขาวกับดำเลยทีเดียวค่ะสำหรับมังกรของชนชาติอื่นเกือบทุกมุมโลกนั้น ถือว่าเป็นสัตว์ดุร้ายกระหายเลือด เป็นสาวกของพญามารว่ากันว่ามังกรนั้นยังชีพอยู่ได้ด้วยเลือดเนื้อมนุษย์และสัตว์อื่นๆ ทว่าอาหารที่มังกรโปรดปรานที่สุดก็เห็นจะได้แก่ เนื้อนิ่มๆของสาวน้อยพรหมจารีผู้บริสุทธิ์นั่นแหละค่ะ ความเชื่อเช่นนี้พัฒนาขึ้นมาในสมัยอัศวินทรนงแห่งยุคกลาง ถือว่าเป็นหน้าที่ของอัศวินเลยค่ะ ที่จะต้องปกป้องคุ้มครองสาวน้อยพรหมจารีทั้งหลายไว้จากเขี้ยวเล็บของมังกร ดังนั้นในสมัยกลาง อัศวินจึงต้องคู่กับมังกรและมังกรก็ต้องแพ้อัศวินอยู่วันยังค่ำเพื่อแสดงถึงความเก่งกล้าสามารถของอัศวินยังไงล่ะคะสำหรับรูปร่างของมังกรนั้น ในตำนานเก่าแก่ดั้งเดิมว่ากันว่า มันมีปีกใหญ่ยักษ์โค้ง ขนาดบานตะไทยสองข้าง ลำตัวนั้นก็ว่ากันไปต่างๆนานาตามทัศนคติของคนแต่ละชาติค่ะ เช่นบางคนบอกว่ามันมีลำตัวเหมือนงูใหญ่ และมีเท้าพร้อมทั้งเล็บยาวแหลมคม บางชาติบอกว่าลำตัวของมันเหมือนม้า ซึ่งก็รวมของไทย นั่นก็คือม้านิลมังกรของท่านสุนทรภู่ยังไงล่ะคะ บางชาติเนี่ยหนักไปกว่านั้นอีก บอกว่าตัวของมังกรเป็นส่วนผสมระหว่างสัตว์หลายชนิด นั่นก็คือมีปีกและเท้าเหมือนนกอินทรี มีเกล็ดปกคลุมเต็มตัวเหมือนเกล็ดปลา มีเขาเหมือนวัว และมีหัวเป็นสิงโต ซึ่งถ้าลองนึกภาพตามเนี่ยก็นึกไม่ออกนะคะว่ามันจะกลายเป็นมังกรได้อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทุกชาติทุกภาษามีไอเดียเกี่ยวกับมังกรตรงกันหมดอย่างหนึ่ง ก็คือมันสามารถพ่นไฟออกมาจากปากได้ คุณสมบัติพิเศษของมังกรในข้อนี้แหละค่ะ ที่นักคิดยุคหลังนำมาประกอบข้อสันนิษฐานบางอย่างของพวกเขา ซึ่งพี่จันเจ้าจะเล่าต่อไปนี้ค่ะแม้ว่าทุกชาติจะกล่าวถึงมังกรว่ามีความดุร้ายยังไง แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าค่ะอย่างไทแรนโนซอรัสที่ว่าเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งในแผ่นดินก็ยังต้องเกรงใจไทรเซราทอปเลยนับภาษาอะไรกับมังกรซึ่งตัวเล็กกว่าเป็นกองล่ะคะจึงมีเรื่องเล่ากันว่ามังกรนั้นกลัวช้างค่ะจริงอยู่ที่ว่าเวลาร่อนร่าอยู่บนอากาศมังกรมีโอกาสฆ่าช้างได้แต่ถ้ามังกรพลาดท่าเสียทีตกแอ่งแมงลงมาที่พื้นดินเมื่อไหร่ล่ะก็เป็นต้องโดนช้างเหยียบแบนแต๊แต่ติดดินไปเมื่อนั้นมันจึงต้องเกรงกลัวช้างไว้เป็นธรรมดาค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีความเชื่อประหลาดๆเกี่ยวกับมังกรไว้อีกหลายอย่างเช่นคนโบราณเชื่อกันว่าถ้าใครโชคดีได้กินเลือดหรือหัวใจหรือตับของมังกรล่ะก็คนคนนั้นจะสามารถรู้ภาษาของสัตว์ได้ทั่วทั้งจักรวาลความเชื่ออีกอย่างก็มีอยู่ว่าคนที่มีเวทมนต์คาถาบางคนเมื่อตายไปแล้วอาจกลายเป็นมังกรได้และทำหน้าที่เฝ้ารักษาขุมทรัพย์มหาศาลตามแต่จะฝันกันไปเขี้ยวของมังกรนั้นถ้าหว่านลงบนพื้นดินเมื่อไหร่ก็จะเกิดมีกองทัพมนุษย์สวมเกราะผุดขึ้นมาจากพื้นดินเมื่อนั้นเลยทีเดียวซึ่งเรื่องเล่าแบบนี้ก็ออกจะโม้น่าดูนะคะและสำหรับชาวคริสต์หรือท่านที่สนใจเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลคงทราบกันดีถึงการสู้รบระหว่างนักบุญเซนต์ยอร์ชกับมังกรร้ายซึ่งที่จริงนั้นอาจจะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงการต่อสู้ระหว่างอำนาจความดีกับความชั่วก็เป็นไปได้นะคะซึ่งเซนต์ยอร์ชและเพื่อนนักบุญของท่านก็กระตุ้นเตือนจิตใจนักรบหรืออัศวินสมัยกลางให้กล้าหาญขึ้นแล้วโดยต่างก็เอาอย่างเซนต์ยอร์ชด้วยการออกล่ามังกรเพื่อป้องกันสาวพรหมจารีซึ่งจะเป็นเหยื่อของมังกรกันอย่างอุตลุดเลยทีเดียวค่ะและทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือความคิดเห็นของคนโบราณตั้งแต่ยุคกลางว่าด้วยเรื่องราวของมังกรคุณผู้ชมนะคะที่เคยอ่านนิทานให้เด็กฟังหรือว่าฟังเองก็ตามก็คงไม่พ้นเรื่องราวของอัศวินหนุ่มผู้กล้าหาญซึ่งไปต่อสู้กับมังกรเพื่อปกป้องเจ้าหญิงหรือสาวน้อยแสนงามทั้งๆที่มังกรนั้นออกจะดูดุร้ายและก็ยังมีปีกแถมยังสามารถพ่นไฟออกจากปากได้และก็ยังมีตัวโตมโหฬารแต่พระเอกอัศวินก็ยังสามารถเอาชนะได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียวซึ่งฟังมาทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าเห็นๆแต่ว่าเรื่องราวของมังกรยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความคิดเห็นบางอย่างเกี่ยวกับมังกรในแง่ที่คุณผู้ชมอาจจะต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือเขาเชื่อกันว่ามังกรที่มีปีกบินได้สามารถพ่นไฟและก็ควันออกมาจากปากนั้นเคยมีตัวตนอยู่จริงๆในอดีตกาลค่ะซึ่งจริงๆแล้วความคิดเห็นนี้ก็เข้าท่าอยู่ไม่น้อยนะคะเพราะว่าถ้าไม่เคยมีมังกรอยู่ในโลกนี้จริงๆแล้วก็คนโบราณทุกชาติทุกภาษาจะพร้อมใจกันรู้จักสัตว์ประเภทนี้กันได้อย่างไรมันก็น่าจะมีคนเคยเห็นมาบ้างจึงได้มีตำนานและนิยายว่าด้วยเรื่องของมังกรกันมากมายเหนือสัตว์ใดๆในพิภพซึ่งนายปีเตอร์ดิกินสันได้เขียนไว้ในนิตยสารออมนีว่าเขาเห็นด้วยกับความเห็นที่ว่ามังกรนั้นอาจเคยมีตัวตนอยู่จริงๆพร้อมกันนั้นก็เสนอทฤษฎีว่าด้วยความเป็นไปได้ที่ในอดีตกาลเคยมีมังกรฟ้าผงาดเป็นเจ้าเวหาอยู่ดังตำนานโบราณค่ะ โดยนายปีเตอร์ดิกินสันเขาก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่มังกรสามารถบินได้นั้นก็เป็นเพราะลำตัวของมันกลวงและบรรจุด้วยก๊าซซึ่งเบากว่าอากาศแน่นอนค่ะก๊าซนี้เองที่พยุงให้มันลอยตัวอยู่ได้ตามความต้องการดังนั้นตัวของมันจึงต้องใหญ่เข้าไว้เพื่อให้มีที่บรรจุก๊าซยังไงล่ะคะการพ่นไฟของมังกรมีทางเป็นไปได้ค่ะไม่ใช่เป็นตำนานที่ฝอยขึ้นมาสนุกๆแต่นายดิกกินสันบอกว่าการพ่นไฟของมังกรนั้นเกิดจากการสันดาประหว่างก๊าซไฮโดรเจนกับก๊าซออกซิเจนในตัวของมันเองค่ะโดยเหตุนี้มังกรจึงสามารถพ่นไฟออกมาได้เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นอาจมีผู้สงสัยว่าไฮโดรเจนในตัวมังกรมีขึ้นได้ยังไงกันก็ตอบได้สบายเลยค่ะว่ามังกรอาจมีอวัยวะบางส่วนซึ่งอาจแยกไฮโดรเจนออกมาจากอาหารหรือน้ำที่มันกินเข้าไปด้วยกรรมวิธีทางชีวเคมีและเก็บรวมไว้เมื่อมันรวมกันเข้ากับออกซิเจนก็สามารถทำให้เกิดไฟพ่นออกมาได้ตามต้องการเรื่องนี้ดูตัวอย่างได้จากปลาไหลไฟฟ้าเลยค่ะมันสามารถสร้างและเก็บบรรจุไฟฟ้าในตัวเองได้อย่างน่าทึ่งซึ่งก็เป็นกรณีเดียวกับที่มังกรพ่นไฟได้แต่จะว่าไปถ้าเราเชื่อนายดิกินสันว่าเคยมีมังกรอยู่ในพื้นโลกนี้ทำไมเราไม่เคยเห็นซากฟอสซิลของมันเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดอื่นๆบ้างเลยล่ะคะข้อนี้ก็ตอบได้อีกค่ะลำตัวของมังกรจำเป็นต้องกลวงเพื่อเก็บเนื้อที่ไว้สำหรับบรรจุก๊าซเพื่อใช้ในการบินและนี่เองค่ะคือจุดอ่อนของมันหากอวัยวะส่วนลำตัวของมังกรมีอันต้องกระทบกับปลายดาบของอัศวินหรือกระทบกับอะไรแหลมๆก็ดีสภาพกลวงในลำตัวของมันก็จะเสียดุลไปทันทีมันจะมีอาการเหมือนลูกโป่งแตกตกปู้ลงมาถึงพื้นแล้วลำตัวที่บางเบาของมันก็จะยุบสลายไปอย่างสิ้นเชิงนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ไม่เหลือซากฟอสซิลใดๆให้เราได้เห็นกันเลยซึ่งถ้าพวกเราเชื่อกันตามนี้เรื่องราวของมังกรก็ไม่ได้มีความลี้ลับใดๆทั้งสิ้นและความเชื่อที่ว่ามังกรนั้นสืบเชื้อสายมาจากไดโนเสาร์ประเภทมีปีกบินได้โดยเฉพาะพวกแทราโนดอนที่มีขนาดมหึมาแต่วิวัฒนาการทำให้ตัวมันเล็กลงเพื่อเอาชีวิตรอดอยู่ได้ต่อมานานกว่าไดโนเสาร์ที่บินได้ก็ในเมื่ออสูรกายแห่งเวหาอย่างเทราโนดอนยังเคยมีตัวตนอยู่จริงๆดังนั้นมังกรก็อาจจะมีตัวตนอยู่จริงๆในอดีตก็เป็นไปได้นะคะพูดถึงมังกรกันไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาพูดถึงนาคกันบ้างค่ะว่ากันว่ามังกรกับพญานาคนี้มีที่มาอันเดียวกันบางคนบอกว่ามาจากจระเข้และงูใหญ่ที่จริงดูไปแล้วทั้ง3ชนิดนี้ทั้งงูมังกรและนาคก็น่าจะมีที่มาจากแหล่งเดียวกันนะคะเพราะมีรูปร่างคล้ายคลึงกันคือมีร่างกายเหมือนงูใหญ่ทั้ง3ชนิดและมีอิทธิฤทธิ์อำนาจพอๆกันเลยค่ะสำหรับพญานาคก็ถือเป็นอสูรสัตว์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาและกับคนไทยมากที่สุดบางทีก็ดูเหมือนเป็นผู้อุปถัมภ์ศาสนาไปด้วยไกลๆดังเช่นพญามุจนินที่มาแผ่พังพานกันแดดถวายพระพุทธเจ้าที่ใต้ต้นจิกตามศาสนสถานเกือบทุกแห่งก็จะมีรูปนาคอยู่ด้วยไม่ตามทวยก็ตามบันไดนาคเป็นต้น มีตำนานมากมายหลายเรื่องนะคะกล่าวถึงพญานาคไว้ต่างๆกันและแบ่งแยกชนิดของนาคออกไปเป็นถึงพันกว่าชนิดเลยค่ะซึ่งทางเราขอสรุปเป็นย่อๆแล้วกันนะคะพญานาคตามตำนานนั้นเป็นโอรสของพระกัสสปะกับนางกัทรุมีความสามารถพิเศษคือสามารถแปลงตัวเป็นคนได้ทุกขณะที่ต้องการเว้นแต่เวลานอนหลับหรือเวลาลอกคราบเท่านั้นที่จะปรากฏกายเป็นนาคการแบ่งชั้นของนาคเป็นไปเหมือนเทวดาหรือมนุษย์เหมือนกันค่ะคือมีนาคชั้นครองนาคพิภพอยู่ใต้บาดาลอันเป็นอาณาจักรสวยงามตระการตาด้วยแก้วเก้านวรัตน์ทุกประการนอกจากนั้นก็มีนาคชนิดที่อยู่บนสวรรค์นาคที่อยู่บนท้องฟ้าเพื่อให้น้ำแก่มนุษย์ตลอดจนถึงนาคกิ๊กก๊อกธรรมดาที่ถูกพญาครุฑจับกินเป็นอาหารเนืองๆตามตำนานไทยกล่าวว่าพญานาคชอบขึ้นมาเที่ยวยังเมืองมนุษย์และศรัทธาในพุทธศาสนาจนถึงกับเคยบวชเป็นพระภิกษุมาแล้วแต่ตำนานเขมรเยี่ยมไปกว่านี้ค่ะเพราะเชื่อกันว่ากัมพูชาทั้งชาตินี้ถือกำเนิดมาจากนางนาคแท้ๆเลยค่ะเรื่องก็มีอยู่ว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งทรงนามว่าท้าวกัมพูเกิดเบื่อหน่ายราชสมบัติขึ้นมาจึงเสด็จออกจาริกไปเรื่อยๆจนถึงหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่งก็ประสบพบพานสาวสวยมากเข้านางหนึ่งท้าวกัมพูเกิดความรักขึ้นก็เลยขอนางแต่งงานความจึงปรากฏว่าดรุณีนางนั้นเป็นนางนาคค่ะแต่ท้าวกัมพูก็รักเข้าไปแล้วจึงปล่อยให้เลยตามเลยแล้วตั้งบ้านเมืองขึ้นครอบครองอยู่กับนางนาคจนมีโอรสธิดาสืบสายต่อกันมาอีกมากมายกลายเป็นชนเผ่าพันธุ์ขึ้นใหม่เรียกกันว่าชาวกัมพูชาแปลว่าเกิดแต่ท้าวกัมพูชาวกัมพูชาจึงนับถือนาคมากเพราะเป็นต้นตระกูลทางมารดาในเมืองเขมรจะเห็นมีนาคสลักไว้เต็มเทวสถานโดยเฉพาะปราสาทใหญ่หลังหนึ่งสลักเป็นรูปนาคเต็มไปทั้งหลังเรียกเป็นสำเนียงเขมรว่าปราสาทเนียกเพียนซึ่งถ้าเป็นสำเนียงไทยก็เรียกว่านาคพันค่ะและเช่นเดียวกับมังกรนะคะนาคก็น่าจะเคยมีตัวตนอยู่จริงๆในสมัยอดีตกาลซึ่งตามความเชื่อนั้นนาคก็คืองูใหญ่ที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำใหญ่ๆเรื่องงูใหญ่นี้ไม่น่าจะเป็นของแปลกประหลาดอันใดชนชาติต่างๆทั่วโลกต่างก็มีงูใหญ่อยู่ในหนองน้ำหรือในทะเลประจำชาติตนอยู่แล้วและรายงานหลักฐานเกี่ยวกับการพบพญางูใหญ่ในท้องทะเลก็มีหลายครั้งหลายหนยกตัวอย่างเช่นในปีค.ศ. 1755 บาทหลวงพอนท็อปซิเดนชาวนอร์เวย์ก็บันทึกไว้ว่ามีงูตัวมหึมามหาศาลอาศัยอยู่ในฟลอตของนอร์เวย์งูตัวนี้มีครีบมีหงอนคล้ายคลึงกับพญานาคของเราเลยค่ะต่อมาในปีค.ศ. 1845 กัปตันและลูกเรือเดลาลุสก็มองเห็นพญางูใหญ่อยู่ในน่านน้ำมหาสมุทรอินเดียเฉพาะหัวของมันก็ยาวตั้ง4 ฟีตเข้าไปแล้วค่ะคะเนเอาเถอะค่ะว่าลำตัวของมันจะยาวปานใดหนังของมันสีน้ำตาลเข้มเป็นเกล็ดมันเลื่อมและมีครีบใหญ่ข้างหน้าคล้ายจะเป็นขาหน้าด้วยยังไงอย่างนั้นเลยค่ะในปีค.ศ.
1872 นอกฝั่งสกอตแลนด์ก็มีคนมองเห็นงูยักษ์อีกเหมือนกัน ซึ่งฟังดูแล้วก็เหมือนงูผสมไดโนเสาร์เพราะว่าต้นคอและหลังของงูยักษ์ที่ว่ามีหนอกปูดออกมาขึ้นหลายหนอกเลยค่ะ นับว่าเป็นงูทะเลที่แปลกมาก ต่อมาในปี 1963 ที่นอกฝั่งไอซ์แลนด์ ชาวประมงยืนยันว่าได้เห็นพญางูโตมหึมา พร้อมด้วยหัวใหญ่เท่าตุ่มใบย่อมๆ เล่นน้ำอยู่อย่างร่าเริงจนทะเลตรงนั้นปั่นป่วนไปหมด อะไรก็ไม่สำคัญเท่างูยักษ์ตนนั้น มีหงอนเป็นแฉกๆอยู่บนหัว และมีครีบสวยงามอยู่บนหลังค่ะ เข้าทางลักษณะของพญานาคยังไงอย่างนั้นเลย จากหลักฐานที่หยิบมาก็เป็นเพียงไม่กี่รายนะคะ ที่แสดงให้เห็นแล้วว่าพญานาคนั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ และยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันที่เห็นได้ชัดก็คือ งูใหญ่ในหนองน้ำจืดและทะเลนั่นเอง คนโบราณก็คงเคยเห็นงูยักษ์เหล่านี้ด้วย และคงทึ่งในขนาดใหญ่โตของมัน จึงพากันฝันเฟื่องสร้างให้มันเป็นพญานาคผู้ครองพิภพอันมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ใต้บาดาลส่งไปเลย ซึ่งที่พี่จันเจ้าเล่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่ายังไงกันบ้าง ลองมาแชร์กันดูค่ะ